ถ้าใครที่อยู่ในแวดวงวิทยุสมัครเล่นเนี่ยนะครับ น่าจะคุ้นเคยกันดีกับกฎเกณฑ์ข้อ หนึ่ง ที่ทุกคนทำตามกันมาตลอดเลยนะ แต่อาจจะไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไม มันเป็นธรรมเนียมที่ดูเผินๆก็แปลกดี แต่กลับเป็นสากลมากๆ และเบื้องหลังของมันเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่ในเรื่องของวิศวกรรมสมัยก่อนครับ คำถามมันก็คือทำไมล่ะครับ ทำไมนักวิทยุถึงต้องใช้ lower sideband หรือ LSB กับความถี่ที่ต่ำกว่า สิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วพอความถี่สูงกว่า สิบ ปุ๊บ ก็ต้องสลับไปใช้ upper sideband หรือ USB ทันที มันเหมือนเป็นกฎที่เออไม่มีใครเขียนไว้แต่ทุกคนในวงการกลับทำตามกันเป๊ะๆเลยครับ คือจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการสุ่มเลือกอะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสิ่งที่เรียกว่า fossilized engineering หรือถ้าจะให้แปลตรงๆ ก็คือซากฟอสซิลทางวิศวกรรม มันหมายถึงธรรมเนียมการออกแบบที่ยังคงอยู่กับเรานี่แหละครับ ทั้งๆที่ไอ้ข้อจำกัดทางเทคนิคที่เป็นต้นตอของมันเนี่ย มันหายไปตั้งนานแล้ว โอเคครับ เพื่อที่จะไขปริศนานี้เนี่ย เราต้องย้อนเวลากันหน่อย เราจะไปดูกันที่การออกแบบวิทยุในยุค พันเก้าร้อยห้าสิบ ครับ ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้เลยก็คือเครื่องรับที่เรียกว่า Super Heterodyne หลักการของ Super Heterodyne นี่มันง่ายๆ แต่ฉลาดมากๆ เลยนะครับ คือแทนที่จะต้องไปสร้างวงจรที่มันยุ่งยากซับซ้อน เพื่อจะจัดการกับทุกทุกความถี่ที่รับเข้ามา เขาใช้วิธีแปลงทุกความถี่ที่รับเข้ามาเนี่ยให้กลายเป็นความถี่กลางแค่ค่าเดียวนะก่อน ค่านี้เราเรียกว่า intermediate frequency หรือ IF พอมันเหลือความถี่เดียวแล้วเนี่ย การจะกรองสัญญาณหรือขยายสัญญาณมันก็เลยง่ายขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ แล้วทีนี้สำหรับวิทยุแบบ Single Sideband หรือ SSB ในยุคแรก ๆ เนี่ยนะครับ มันก็มีความถี่กลางค่าหนึ่งที่กลายเป็นเหมือนมาตรฐานของอุตสาหกรรมไปเลย ค่านั้นก็คือ เก้า เมกะเฮิรตซ์ครับ อ้าว แล้วทำไมต้องเป็น เก้า เมกะเฮิรตซ์ล่ะ เลขอื่นไม่ได้หรอ เรื่องนี้สนุกมากครับ เพราะว่าเหตุผลเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรลึกซึ้งเลย แต่เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์กับประวัติศาสตร์ล้วนๆ คือหลังจากสงครามโลกครั้งที่ สอง จบเนี่ย มันมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของทหารที่ไม่ได้ใช้แล้วถูกเอามาขายเยอะมาก แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคริสตัลควอตซ์คุณภาพดีเยี่ยมเลยนะ แถวแถวๆย่าน เก้า เมกะเฮิรตซ์นี่แหละ ที่ทั้งถูกแล้วก็หาซื้อง่ายมาก แล้วเจ้าคริสตัลพวกนี้แหละครับ ที่มันเหมาะเป๊ะเลยกับการเอามาทำฟิลเตอร์คมๆ ที่จำเป็นมากสำหรับสัญญาณ SSB ให้มันเคลียร์ๆคมชัด เอาละครับ มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว เรากำลังจะมาดูกันว่าไอ้เจ้ามาตรฐาน เก้า เมกะเฮิรตซ์ที่มันเกิดขึ้นมาเพราะเรื่องของความประหยัดเนี่ยนะ มันกลายมาเป็นตัวกำหนด sideband ที่พวกเราใช้กันทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไง นี่แหละครับคือคำตอบของทุกอย่าง มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ง่าย ๆ เลยในการออกแบบวงจรวิทยุ คืออย่างนี้นะครับ ถ้าวิศวกรต้องการสร้างสัญญาณที่ความถี่ต่ำกว่า สิบ เมกะเฮิรตซ์วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือเขาจะเอาสัญญาณ IF เก้า เมกะเฮิรตซ์เนี่ยไปผสมกับสัญญาณอีกตัวหนึ่งแล้วใช้ผลต่าง หรือก็คือการลบกัน ซึ่งพอใช้วิธีลบเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาตามธรรมชาติของคณิตศาสตร์เลย มันก็คือ lower sideband หรือ LSB ครับ กลับกัน ถ้าอยากได้ความถี่ที่สูงกว่า สิบ เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไป ก็แค่เปลี่ยนมาใช้วิธีการบวกความถี่แทน และผลที่ได้มันก็คือ upper sideband หรือ USB โดยอัตโนมัติเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันไม่ใช่กฎทางฟิสิกส์อะไรที่ซับซ้อนเลยนะ แต่มันเป็นแค่วิธีที่ง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดที่วิศวกรในยุคนั้นเลือกใช้กัน จนมันกลายเป็นมาตรฐานไปเอง พอผู้ผลิตแทบทุกเจ้าเริ่มใช้วิธีออกแบบแบบเดียวกันเนี่ย มันก็เลยค่อยๆ กลายเป็นมาตรฐานที่รู้กันในวงการไปโดยปริยาย แต่คำถามต่อมาก็คือ แล้วจากมาตรฐานที่รู้กันเองเนี่ย มันกลายเป็นมาตรฐานสากลที่เป็นทางการที่ทำให้นักวิทยุทั่วโลกคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง ลองมาดูไทม์ไลน์กันสักหน่อยจะได้เห็นภาพชัดขึ้นครับ เริ่มต้นที่ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตอนนั้นมันก็เป็นแค่มาตรฐานที่ผู้ผลิตเขาทำตามๆกันไปเอง จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ครับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันว่า ไอ ที ยู เนี่ย ก็ได้ออกคำแนะนำอย่างเป็นทางการเลยกำหนดให้ใช้ สิบ เมกะเฮิรตซ์เป็นจุดสลับ sideband แล้วก็นั่นแหละครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ธรรมเนียมนี้ก็เลยกลายเป็นมาตรฐานสากลที่ทุกคนทั่วโลกใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสื่อสารกันได้แบบไม่มีปัญหา แล้วพอมาถึงยุคดิจิตอลในปัจจุบันล่ะครับ มันก็น่าคิดนะครับว่า ในเมื่อเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างพวก Software Defined Radio หรือ เอส ดี อาร์ เนี่ย มันไม่ได้มีข้อจำกัดทางเทคนิคแบบวิทยุสมัยก่อนแล้ว แล้วทำไมทำไมเรายังต้องทำตามกฎเกณฑ์เก่าๆ ข้อนี้กันอยู่ คำตอบมันง่ายมากเลยครับ คือเหตุผลมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเหตุผลมันคือข้อจำกัดทางเทคนิค มันเป็นวิธีที่ง่ายและถูกที่สุด แต่ในวันนี้เนี่ยเหตุผลมันคือเรื่องของธรรมเนียมปฏิบัติ เพื่อให้ทุกคนคุยกันรู้เรื่อง เรายังคงทำตามกฎนี้เพื่อให้เกิดความเข้ากันได้ทั่วโลก เพื่อให้แน่ใจว่านักวิทยุสมัครเล่นทุกคน ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกจะสามารถจูนหาสัญญาณของกันและกันเจอ แล้วก็สื่อสารกันได้โดยไม่สับสนวุ่นวายครับ เรื่องราวของ LSB กับ USB นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า ในวันที่เทคโนโลยีมันก้าวไปไกลจนแทบจะไม่มีขีดจำกัดแล้วเนี่ย มันยังมีซากฟอสซิลทางความคิด หรือธรรมเนียมปฏิบัติเก่าๆอะไรอีกบ้าง ที่ยังคงกำหนดรูปแบบการสื่อสารของเราอยู่ ในโลกทุกวันนี้